สบายดีปะลุงพ่อพ่อกับซ่องปะลุงปะนาปะลุงไง มันนี้ปะลุง
แม่นสบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันแซ่บ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าเด้อข้าวผัด
ๆนี่อันนี้
อ้อมผักขม
อ่อมประคมมันนี่นะ
ขัวไข่มดแดง
ข้าวผัดเมนูง่าย
เนื้อพี่น้องทุกคนทุกคนกินร่วมกันแซ่บ
แม่น กินข้าวผัด
มาปะลุงมากินข้าวซ่องใหม่ปะลุงปะลุงไง
แม่น ข้าวผัดแซ่บ
สบายดีปะลุงพ่อพ่อกับซ่องปะลุงปะลุงไง
ๆแม่น
ป้าเลย ว่าวก็จะหนอกควันเนาะ
แม่นมันหนาวลีลอมันนี่
เพราะมันเย็นซ่องมือเล่นติดเลยปะลุงไง
แม่น
ทั้งฝนตก
นั่นแหละ
ฝนตกแล้วมันลมหนาวเลยพี่น้อง
แม่น
มันเลยมัน
ซิมเพิล
เย็น เย็นสะบั้นเลย อืม ถ้ามัน ซ้ำอาย หิมะ เย็นช่วยช่วยมาขึ้นน้ำแข็งนะ คันวิทย์มื้อนี้ไปก็สิไข้อยู่ดอก กินข้าวผัดพี่น้องเอ้ยมาเด้อสุขุสุขคน
เมนูง่ายๆบ่
มา
บริกินจะโดนนะบ่
มา กินกับหยังก็แล้วไปพี่น้องเอ้ย
บ้านนี่หนาวแห้งท้ายคลิปบ่ได้
มา ฝนตกเบิดมื้อว่านนี่ก็เลย มื้อนี้ก็ ไปไสสิบ่ได้อีกแล้ว
ทางเปียก
ทางเกลือมาแล้ว
หญ้าจนสุ่มพุ่นไง
แม่น
ไปบ่ได้ทางลำบากแฮงพี่น้องเอ้ยฝนฝนตกแล้ว รถมอเตอร์ไซค์นี่ คือว่าทั้งจีมทั้งพลาดโลดนะคันไปก็
ทางดินดากหรือว่าดินอันนั้นเนาะ
นั่น
ละ
มันเป็นดินแบบมันลื่นเด้พี่น้องดินลูกรังแดงๆนะ ถ้ามันถูกน้ำแล้วมันเป็นตมแล้วมันสิพลาดเลยมันลื่นเลย รถมอเตอร์ไซค์นี่ โอ้ย
ถ้าดินทรายยามฝน
อันตรายหลาย
ดินทรายยามฝนน่ะคักอยู่เนาะ
นั่น
ยาม
เจ็บเลยนี่พี่ชาย
บัดยามแล้งติบัด
ยามแล้งง่ายง่อง ไปก็บ่ได้
เกี่ยวพี่ชาย
รถใหญ่คือกัน คันยามฝนแนวนี้นะ รถใหญ่ก็ห้อยไป ซ้ายหน้าซ้ายหลังกันนะ
ยังบ่ลมติดค่านะ
มา มาแต่ตลาดบ่
อืม
มื้อนั้นก็ไปบ่ ได้ได้เท่าใด
แม่น
ไป
เอานี้ มีแสนกว่า
ยังเอาไป
มะเขือก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ยไปขายกับมื้อน่ะก็ฝนตก
มันได้ ไปขายมาบริขายจนมาเลย
ไปทางไหนต่ออีก
ไปเลย
ไปเลาะขายข้างนู้น ไปกับ แม่บ่ลุงมื้อน่ะไปขายอยู่ตลาดปากซองเฮาน่ะ ไปกลางคืนมาก็ฝนลิ้นแยะๆแข่งฝนไปทั้งลมหนาว ไปเพราะว่า เจ้าขายให้ผู้ใดก็ บ่ซื้อผู้ใดก็บ่ซื้อ กองเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยว่ะ
เพื่อสิเบิดเนาะ
แม่น
นี่กระป่าไปก็มาซื้อมาคือเก่า
บ่ได้ขาย
ว่า
ฝนตกมันเขาไม่ไปซื้อ
เขาไปขายเหรอ เขาขายง่ายก็ยังขายแบบ
เงา
แบบมันขายมันยังยาก ทำบ่เป็นราคาอีกว่า
ผักเออเพื่อนเนี่ย
อ้าย แล้วแต่นะ มีแปลงทางให้คนเที่ยวมันบ่ไหวกันนะ ฝนตกลมอ้อยมันโล ซ้ำก็อายน้ำแข็งพี่น้องเอ้ยเย็น กิ้วกิ้วเนาะ
แม่น
แห้งกว่าหนาวเดือนสิบเอ็ดสิบสอง เสือสี่โตพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เสือแขนยาวน่ะสาม แขนสั้นตัวหนึ่งข้างใน ยังหนาว บ่ฮู้แนวสิเฮ็ด พิงไฟก็แหมซื่อ ไปไสก็บ่ได้ มันช่วงนี้นะฝนตก ฝนตกแล้วขายของบ่ดี
เอ้าเขาก็ ตลาดน้อยก็ไปบ่ได้ มันตก
แต่ว่าเฮามื้อนี้ก็บ่เก็บมื้ออื่นก็บ่เก็บ มื้อฮื้อก็บ่เก็บ วางสองมื้อ เก็บไปลง อ้าวไปแล้วบ่ครับไป
เอา
เป็นหวัดเข้าในบ้านเมื่อกี้ลืมซื้อ
อืม
เป็นหยัง
เป็นหวัด
คือยา
ซื้อไหมเฮ้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลง
แม่น
ให้ก็อยู่ประเทศนอกเนาะ
นั่น
เว้าจนออกควัน
อากาศแปรปรวนชิบหายเลย ฝนตก
มือร้อนมือหนาวมือฝนตกมือแดดออก
ฝนตก ว่าฝนตกยามแล้งนี่อากาศเป็นมลพิษแห้งไปตากฝนบ่ได้จักดีถืออายมันหน่อยหนึงก็ยังเป็นพิษอยู่นะ เพราะว่าอากาศมันยัง
หนาวเย็น เย็นเจี๊ยบเลย
แม่น
อ้อมผักโหมดอก
แม่นออกผ้าห่ม
ผักโหมเก็บในสวนนั่นเนาะ
แม่น
อ้าวมีติ
นี่
สวนผักบอนสวนบอนนั้นปลูกผักปลูกหญ้าอันนี้
อืม อืมปลูกพึ่งมะเขือไม่เบิด
คือมะเขือนะ
เดี๋ยวหย่อนอ่อนมันเก็บเอาต้ม
มาออม
ตัวนั้นก็ยัง
อืม
แม่น
เอาอิ่ม
โอ้ นอนนี่ขอลาแล้วเพิ่งได้หนาวแฮงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่ลุงให้เด้อปะลุง
แม่น แม่น
บ่าวลุงบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวลุงบ้านนาพี่น้อง
สบายดี ไปแล้ว
สบายดี